สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เรากำลังเอ่อ เคลียร์นะเกาะปลาวาฬอยู่นะครับ ทุกคนครับ เออ ไม่แน่ผมอาจจะย้ายพวกวัดพวกอะไรมานะ อืม ที่มันกินที่เยอะๆที่บ้านเรานะครับ เออ แต่ว่าเท่าที่สำรวจดูนี่คือพื้นที่มันกว้างมากนะทุกคนนะ อืม เหมาะสำหรับการฟาร์มหญ้ามากบอกเลย ตอนนี้จะค่ำแล้วนะครับ ซึ่งมันเป็นวันนะทุกคนนะ วันอาทิตย์นะครับที่ ยี่สิบเอ็ด นะที่เรานัดหมายกันไว้นะครับ เออ เดี๋ยวจะไปดูนะทุกคนนะว่า งานดอกไม้ไฟนั้นมีจริงหรือเปล่านะ อืม หลายคนที่ส่งมาส่วนใหญ่จะเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะ แต่ว่ามีบางคนบอกพี่ว่าฤดูร้อนเขาก็เจอนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะไปดูนะทุกคนนะ อืม วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ของฤดูร้อนและฤดูใบไม้ร่วงนะทุกคนนะ ไม่แน่ใจว่าฤดูอื่นจะมีหรือเปล่านะ ซึ่งถ้าเป็นฤดูร้อนเนี่ยมันจะตรงกับวันเกิดแอนดี้ครับทุกคนครับ เออ เฮ้ย หมอหมอมาอยู่นี่ อืม คุยกับหมอนิดนึงครับ นี่แน่ แล้วก็เอาของขวัญให้หมอด้วยครับ อ่า ตรงกับวันเกิดแอนดี้นะครับทุกคน เพราะฉะนั้นเอ้ย ป้ามาทะเลด้วยเหรอ เออ เพิ่งเคยเห็นป้ามาทะเล อ๋อ ป้ามาซื้อปลา ที่ลุง จะพูดว่าวันเกิดแอนดี้ ผมก็เลยเอาปูแดงมาด้วยนะทุกคนนะ เออ เพราะเราต้องใช้ปูแดงในการมอบของขวัญวันเกิดให้กับแอนดี้ครับ มันจะได้ขึ้นแบบเยอะๆนะ สองเท่าไปเลยนะ ดูกันว่าวันนี้แอนดี้ผมจะเต็มหรือเปล่านะทุกคนนะ อืม นี่ครับ เข้ามาในร้านนะ โอ้ อยู่ในร้านกันเพียบ อ่ะ เริ่มจากแอนดี้เราเลยนะ แอนดี้เราเลยครับ ผมก็ถือปูแดงมาให้แบบนี้นะทุกคนนะ นี่ครับ เอาให้แอนดี้ได้ร้อยเจ็ดสิบหกหัวใจขึ้น เต็มครับทุกคน เรียบร้อยครับ แอนดี้หัวใจเต็มแล้วนะ นี่ครับ ขึ้นสิบสองดวงแล้วครับ อืม เต็มไปสองคนละทุกคน <laughs> ยังระบบแต่งงานยังไม่มานะ แต่เต็มไปแล้วสองคนครับ เออ เต็มไปแล้วสองคน ดูสถานการณ์ยังปกตินะ เออ ในเมืองชาวบ้านยังอยู่กันปกติครับทุกคนครับ ไม่มีวี่แววว่าใครจะไปบนภูเขาเลยอ่ะ มันมีจะมีจริงไหมเนี่ย อืม อ่า ทุกคน เออ สังเกต เริ่มมีคนมาละ เริ่มมีคนมาที่ภูเขาแล้วครับ อืม น่าจะได้ละ น่าจะได้เรื่องครับแบบนี้นะ เออ เนี่ย เห็นไหมไอ้คนนี้มันก็ไม่อยู่บ้านละ นอกบ้านก็ไม่อยู่นะ อืม นี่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  ทรัมป์ก็เดินมาครับทุกคนครับ เออ เดี๋ยวขึ้นไปดูหน่อยครับ ว่าจะมีใครบ้าง นี่ครับ อ่า แต่อีตาลุงนี่มันชอบมายืนอยู่ตรงนี้อยู่แล้วครับทุกคนครับ อันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> เออ นี่ครับ เฮ้ย เด็กๆก็มานี่ นี่ครับ เด็กๆก็มา ฟ็อกซี่ก็มาครับทุกคน เออ นี่ครับ จะได้จีบฟ็อกซี่นิดนึงนะ นี่ครับ แล้วเดินเอาข้ามมาฝั่งนี้เลยนะทุกคนนะ อืม อย่างนี้พวกสัตว์ประหลาดก็ไม่มานะ เพราะว่าชาวบ้านมาอยู่เยอะครับ เออ นี่ครับ ป้าป่งคิงก็มานะทุกคนนะ เอ้ย ติดติดเดินชนกันก็ไม่ได้ ทางก็แคบเหลือเกิน เออ งั้นเรารออยู่ตรงนี้ไหม เดี๋ยวน่าจะเดินมาตรงนี้กันหมด ด้านบนไม่มีอะไรนะ ด้านบนมี เอ้ย บางทีอ่ะ ไอตัว นายเงือกมันมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะทุกคนนะ ข้างๆวัดนะ เออ ผมเคยเจอนะครับ อืม คริสครับทุกคน คริสก็มานะ เอ้ย นี่มาหมดเมืองเลยหรือเปล่าเนี่ย เออ นี่ชาวบ้านก็มาหมดนะครับ อาจจะมาเยอะกว่า งานหม้อไฟอีกนะ อืม เท่าที่ดูนี่ทยอยกันมาเพียบเลย แต่ในถ้ำเจ้าตุ่นยังไม่มานะ เอ้ย เจ้าตุ่นนี่ผมเพิ่งเจอครั้งเดียวแล้วก็ไม่เจออีกเลยทุกคน ดูดู โอ้โห มาครบครับ ผมบอกเลย อย่างเงี้ย อุ้ย มาถึงเต้นโชว์เลยทุกคน <laughs> น้องเจสซี่เต้นโชว์เลยครับ ที่นี่นะ เออ มาครบจริงๆทุกคน ทั้งหมู่บ้านนะ ทั้งหมู่บ้านเลย อืม เออ เนี่ยเห็นไหม ทอมโคก็มาเป็นคนสุดท้าย มาปิดบัญชี อ๋อ มีคนมาช้ากว่าทอมโค ก็คือแกรี่นะทุกคนนะ อืม อ่ะ ช้ากว่าแกรี่ก็คือคุณปู่นะทุกคนนะ โอ้โห แล้วที่ก็แคบแคบ ดูครับ ยืนกันเต็มไปหมดนะ อ่ะ เอเลน เอเลน โอ้ย วันนี้ลืมจีบเอเลนได้ไงเนี่ย นี่ครับ เอ้ย กลายเป็นครบทุกคนจริงๆนะเนี่ย ดูสิ แล้วจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เออ นี่ครับทุกคน แล้วก็มีพลุ เอ่อ พุ่งขึ้นมานะ แต่ไม่มีเสียงนะทุกคนนะ เป็นพลุแบบเงียบๆนะ เออ สวยงามครับ สวยงาม เออ นี่สำหรับใครที่จะจีบชาวบ้านนะทุกคนนะ นี่ครับ แค่เรามารอนะทุกคนนะ เออ เอ้ย นี่มัน side quest อะไรเนี่ย ทำไมอยู่ดีมี quest มาให้ผมทำเยอะเลยครับ เออ งงมาก ทั้งๆที่ เอ่อ ก่อนหน้านี้ไม่มีเลยนะ เออ พออยู่ดีมา run quest นี้แล้วมี side quest โผล่ขึ้นมาเฉยครับ เนี่ย เอ็น พี ซี ทั้งหมู่บ้านนะทุกคนนะ ทุกคนจริงๆนะ เออ จะมารวมตัวกันที่นี่ครับ ถ้าใครแบบอยากจีบ เอ็น พี ซี นะ อย่าพลาดนะวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อืม ของเดือนนะ แล้วก็มาจีบทีเดียวทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ เออ นี่คือเราเต็มหมดแล้วไง อืม เราเต็มหมดแล้วครับทุกคน น่าจะอยู่ได้นานๆเลยอ่ะ ดูดิ เออ อยู่กันนานๆเลยครับ <laughs> ดูสองคนนี้ชื่นมื่นหัวเราะกันแบบสนุกสนานนะครับ ทุกคนครับ เด็กๆก็มารอกันอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับ เราคุยให้หมดนะ เออ คุยกับทุกคนเพื่อ อ่า เสริมสร้างสานสัมพันธ์นะครับ เหลือแต่พวกสัตว์ประหลาดนะ พวกสัตว์ประหลาดไม่อยู่นะทุกคนนะ อืม ไปดูฝั่งนี้ดิ เผื่อพวกสัตว์ประหลาดจะมาอยู่ฝั่งนี้ ไม่อยู่นะครับทุกคน เออ สัตว์ประหลาดกลัวเสียงดังนะ โอเค ในที่สุดเราก็เจอแล้วนะทุกคนนะ งานดอกไม้ไฟนะครับ เออ นี่ครับ ยังมีอยู่เลยนะ เออ สามทุ่มแล้วก็ยังมีดอกไม้ไฟอยู่เลยนะทุกคนนะ เออ น่าจะอยู่กันแบบดึกๆเลยครับ แต่ไม่เหมือนกับงานหม้อไฟนะ งานหม้อไฟเรากินหม้อไฟได้ครับ แต่อันนี้ไม่มีอะไรให้เรากินนะ มาชมความงามเฉยๆครับ แล้วก็มาจีบ เอ็น พี ซี ด้วยนะครับ ที่มารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ อืม ตัวตุ่นก็ยังไม่โผล่หน้าออกมาสักทีเหมือนเดิมนะทุกคนนะ เออ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ